โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆใน YouTube ทุกๆท่านเลยนะฮะ คลิปนี้เราก็อยู่กันใน No Man's Sky นะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยผมจะ ทำคลิปนะครับ นี่ Expedition นะครับ มันเหลือ สิบ วันแล้วนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าผมลงไปเนี่ยเพื่อนๆจะเล่นทันหรือเปล่านะครับ แต่ผมจะพยายามทำให้ไวที่สุดเนาะ ก็ นั่นแหละผมจะเอ่อลงแบบ เขาเรียกอะไรวันละสองคลิปไปเลยนะครับ ให้มันทันเนาะ มันเหลือสิบวันเองครับ ประมาณอาทิตย์กว่านะครับ ผมจะสร้าง save ใหม่นะครับ เพื่อที่จะเข้าใจง่ายนะครับ ใครที่เล่น save เก่าอยู่ก็สามารถเข้าไปเล่นได้เหมือนเดิมนะครับ เหมือน Expedition ถัดๆถัดๆมานั่นแหละนะครับ อันนี้ผมจะสร้างใหม่เลยนะครับ โอเค
Commencing freighter control system initialization.
เกิดบนยานแม่หรือเปล่านะครับ เท่าที่ผมเล่นมาก่อนหน้านี้นะครับ
Recovery system engaged.
เดี๋ยวน่าจะเป็นเหมือนกันนะทุกคนนะครับ เกิดมาพร้อมกับยานแม่นะครับ แล้วเราเนี่ยก็จะมียานลูกหมายถึงว่ายานของตัวเองเนี่ยอีกหนึ่งลำนะครับ ที่ใช้ในการเดินทาง นะครับ
Atmosphere and life support modules stabilized.
เดี๋ยวรอมันหมุนสักครู่นะ
Hyperdrive propulsion damaged.
อืม
Repair required. Capital ship remote monitoring activated. Handing command to bridge crew.
โอ เค เริ่มนะครับผม
Welcome home, Captain.
First Contact นะครับ Expedition Chapter สอง นะครับ Deduct Beachhead นะครับ โอเค นี่ก็เป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่ง นะเริ่มมานะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนนะครับ อ่ะ นี่ครับ ไป ภารกิจแรกของเรานะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะครับ Expedition นะ เป็นที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้นะ เขาบอกว่า repair critical นะครับ crater system นะครับ ก็เมื่อกี้เลยที่กระพริบกระพริบนะครับ ที่เราเห็น นั่นก็คือ ซ่อมยานแม่นั่นเองนะครับ อ่ะ ผมจะอธิบายอย่างนี้เลยนะครับ Chromatic Metal นะครับผม เราสามารถ craft ได้เนาะ Antimatter สามารถ craft ได้เหมือนกันนะ ฟาร์มของ เดี๋ยวดูเลยครับ นี่ฮะ Antimatter ใช้ Chromatic Metal นะครับ ยี่สิบห้า นะครับ Condense นะครับ คาร์บอนใช้ ยี่สิบ นะครับ ก็สามารถ craft Antimatter ได้ ซึ่งไอเทมทั้งเอ่ยทั้งแร่ทั้งสองอย่างเนี่ย เราสามารถลงไปขุดนะครับ แล้วก็สามารถ เอ่อทำการหลอมนะ ซึ่งใน Exosuit ของเรานะครับ มีเตาหลอมในตัวนะ เราไม่ต้องไปสร้าง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ต้องไปสร้าง เอ่อเตาหลอม แยกแล้วนะครับ เราหลอมในตัวได้เลยนะครับ ก็เอา ฟาร์มคาร์บอนนะครับ อ่าสักแปดสิบชิ้นนะสักร้อยนะครับ มาใส่ตรงนี้นะครับ ตรง fuel inverter นะครับ นี่ใช้คาร์บอนนะครับ แล้วก็เอาของเนี่ยที่เราจะต้องการนะครับ มาใส่เนาะ อ่ะ นะครับ โอเค ก็ภารกิจให้เราซ่อม chromatic metal เอ้ยให้ให้เราไอ atmosphere อ่าทุยนะครับ atmospheric นะครับ control unit นะครับให้ซ่อมตรงนี้นะโดยใช้มีอยู่แล้วนะครับ มีอยู่แล้วนะครับ นี่เราใส่ไปเลย ทีนี้เหลือ wiring loom นะครับ wiring loom ให้เราเนี่ยไปซื้อนะครับใน Space Station เนาะแล้วตอนนี้เงินเราไม่มีเลย แน่นอนครับ เราต้องลงไปฟาร์ม เดี๋ยวจะไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตฟาร์มก่อนนะครับ นี่ภารกิจแรกนะครับ ที่สำเร็จก็คือเป็นภารกิจที่สองนั่นเองนะครับ นี่ set foot on land นะครับ ก็คือแค่เอาตีนนะครับ มาเหยียบพื้นดาวนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ Signal Booster นะครับ Search Battery นะครับ Minotaur แล้วก็น่าจะเป็นอันนี้ครับ อะไรนะ ไอหุ่นนะครับ ที่หุ่นที่ค้ำหุ่นหรือเปล่า นี่ครับ นี่ Minotaur หุ่นของเรานะครับ โอเคครับผม ตอนนี้เราก็มาถึง Space Station แล้วนะครับ ผมก็ได้ทำการฟาร์มของอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นี้มีของพร้อมนะครับ ไว้สำหรับซ่อมยานนะ ทีนี้เราก็แค่หา Wiring Loom นะครับ ดูก่อนนะว่ามันกี่ชิ้นนะครับ หนึ่งนะครับ หกชิ้นนะครับ ต้องซื้อ Wiring Loom หกชิ้นนะครับ ตอนนี้เรามีพร้อมนะครับ ผมได้ทำการฟาร์มนะครับ ในส่วนของ Salvage Data ทั้งหมด ทั้งหมด สาม กองนะครับ กองละล้านห้านะครับ ก็โอ้ก็ใช้เวลานะครับ ตาเปียกเลยครับ วิ่งขุดดินกันให้ควักนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราขายก่อนนะครับ ตอนนี้ ขายก่อนนะครับ เอ่อ sell นะครับผม เอ่อ ในยานเนาะ นี่ครับ เก้าสิบ ชิ้นครับ สี่ล้านเก้านะครับ ก็ขายก่อนเลย อันแรกนะครับ แล้วก็ต่อไปเนี่ย เราก็ซื้อนะครับ หาของ นี่ Wiring Loom หกชิ้นนะครับ หกชิ้นครับ สามแสน อ่ะ เดี๋ยวเราใส่ของก่อนครับ ตอนนี้ ครับ Wiring Loom เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวทำ quest ก่อนนะครับ mission ที่สามก็คือไปลงไปเหยียบพื้นผิวดาวก่อนนะครับ ไปสแกนสักสามตัวนะครับ สามสปีชีส์นะครับ บนดาว นี่ครับ กระดึบกระดึบอยู่ นะครับ หนึ่ง สองอยู่นู่นครับ หนึ่งร้อยเมตร เรียบร้อยนะครับ ตัวที่สอง เหลือหนึ่งครับ ตรงนี้ นี่ครับ เรียบร้อยแล้ว ไปที่สามครับ ทีนี้พอเราเสร็จ quest ที่สามใช่ไหม เราก็รับ item มาครับ นี่รับ item มาเลยครับ อ่า นี่ครับ นี่เห็นไหมได้มาละ นี่ Orbital Exocraft นะครับ นี้เราก็ต้องไปฟาร์ม อะไรเนี่ย Ionized Cobalt นะครับ แล้วก็ Gold Gold นี่แน่นอนง่ายๆครับ ซื้อนะครับ ซื้อนะครับ ตอนนี้เรามีเงินเราซื้อครับ ผมบอกเลยว่าถ้าเรามีเงินเนี่ย เราจะใช้ชีวิตแล้วสะดวกสบายมากนะครับ แค่ไม่กี่ล้านครับ เราก็สามารถซื้อเอาเงินเนี่ยมาซื้อพวก material อะไรพวกนี้นะครับ ในการใช้ในการค้าของนะครับ มันจะสะดวกขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับ ภารกิจที่ เอ่อ จริงๆภารกิจมันหมดแล้วครับ แต่ยานเนี่ยมันจะต้องซ่อมให้เสร็จนะครับ นี่ต้องซ่อมให้เสร็จ เดี๋ยวเราไว้ซ่อมทีหลังเนาะ เอาเป็นว่า ผมจะรันต่อเลยนะ เอาเป็นว่าไอ้ magnetic resonator เนี่ย เพื่อนๆยืนรอใน Space Station ได้เลย แล้วก็รอยานของของ เอ็น พี ซี เนี่ยเข้ามาจอด แล้วเพื่อนก็หาซื้อเรียงคนเลยนะครับ บางคนจะไม่มีขายให้เราเนาะ แต่บางคนเนี่ยก็จะมีนะครับ เพราะฉะนั้นรอนะครับ เดี๋ยวผมจะรันต่อเลยนะครับ จริงๆเนี่ย quest ตรงนี้มันมันเสร็จละ แค่ระหว่างที่เราทำเนี่ย เราก็แค่หาของมาใส่ให้มันเสร็จสิ้นแค่นั้นเองนะครับ โอเค มา เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะนั่นแหละนะครับ ก็ต้องต่อเลย ทีนี้เรามีของแล้วครับ จากภารกิจที่สามเนาะ ภารกิจที่สามนะครับ เรารับของแล้ว รับรางวัลก่อนอันนี้ ลืมรับนะครับ ไปที่หนึ่งนะครับ โอเค เราก็สร้างนี่ครับ Exocraft ตรงนี้เลย อ่ะ ทีนี้ใช้ Ionized Cobalt นะครับ เราแค่หลอมเนาะ นี่ครับ ใส่ โอเค ใส่ไปแล้วนะครับ เอ่อ Ionized นี่ครับ นี่แบ่งไปครึ่งนึงครับ กดตัว C แบ่งนะครับ ก็คือใส่ของหยิบมาปุ๊บ นี่ครับ กดตัว C แบ่งนะครับ ใส่ไปเลย แค่นี้นะครับ เท่าไหร่เอ่ย ห้าสิบ ได้สี่สิบเก้า โอเค เดี๋ยวขออนุญาตใส่เพิ่มครับ แป๊บนึง เอ๊ะ เหมือนกันปะวะ ก็เหมือนกันนี่ โอเค อ๋อ มันน่าจะอยู่คนละที่กัน หรือเปล่า ไม่น่าใช่นะ หรือเปล่าวะ อ๋อ ใช่ครับ อยู่คนละที่ อันนี้อยู่บนยานนะครับ <laughs> เออว่ะ งงเลย โอเค เอามาใส่ด้วยกันก่อนครับ โอเค ของที่ใช้ผมจะไว้บนยานแล้วกันนะครับ มันจะได้ไม่รกเนาะ แล้วของที่เป็นแบบ เป็น material เนี่ย ผมจะเอาไว้ใน Exo Exosuit ของเรา โอเคได้เสร็จแล้วครับ พอละ เรียบร้อยครับ ทองเราก็มีอยู่แล้วนะครับ อยู่ในยานแม่เนาะ ปึ๊บ เรียบร้อยครับผม รับนะครับ อันนี้เราก็ได้ teleport teleport chamber มานะครับ เรามีประตูวาร์ปบนยานแล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราค่อยครับนะครับ เราเน้นไปที่ภารกิจหลักกันก่อนเลยเนาะ ได้บูปินมาค่อนข้างเยอะแล้วครับ ผมว่าเอาเอาประตูออกดีกว่า ไปกะนะครับ โอเค use the feather to warp อ่ะ ทีนี้เราต้อง ทำการ warp ไปที่ระบบใหม่นะครับ ทีนี้เราก็มาคุยนะครับ ไม่ใช่มาคุยแหละ มาเปิด warp map ตรงนี้เลยนะครับ ของ ยานแม่ของเรานะครับ แล้วเราก็บินนะครับ บินไปตามจุดประเส้นประตรงนี้เลยนะครับ บินให้ถึง จุดหมายปลายทางตรงนี้นะครับ นี่ครับ ก็สแกนให้เรียบร้อยนะครับ นี่ นี่เป็นจุดนะครับ ปลายทางของเรานะครับ ก็คือประตูวาร์ปนั่นเองโอเคเดี๋ยวผมจะกลับขึ้นไปยานแม่นะครับ ผมจะเรียกมันใกล้ๆเลยนะ เพื่อจะง่ายต่อการเดินทางนะครับ โอเคภารกิจนะครับ เหมือนบอกว่าให้เรา craft อ่า super cargo เนาะ ทำต่อเลยก็คือ storage room นะครับ ดูสินี่ครับ ใช้โซเดียม เราไม่มีโซเดียมนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะหลายจุดเลยครับ โซเดียมมาหน่อยครับ นี่ฮะโซเดียม โอ้เยอะเลย เดี๋ยวพายุมาแล้วครับต้องรีบ โอเค เอ่อฝั่งไหนเอ่ยฝั่งนี้ก็ได้ครับ อ่ะโซเดียม silver เรามีพอแล้วครับที่เราฟาร์มมา ระวังเลย เรียบร้อยครับ super cargo นะสำหรับ เอ่อน่าจะเป็น phase ที่หนึ่งนะครับ นี่ฮะ phase ที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ไม่ได้ยากนะครับ เพียงแต่ว่ามันใช้เวลานิดหน่อยนะครับในการฟาร์มของอะไรเงี้ยมันก็จะนานนะครับนี่ คลิปนี้ผมอัดเนี่ยชั่วโมงกว่าเลยนะครับ ฟาร์มของข้างนานนะฮะ เดี๋ยวเรารับของก่อนตรงนี้ปึ๊บ เป็น Inter Interstellar Scanner Plant นะครับ Plans นะครับ นี่เป็นเทคโนโลยีใหม่ ต้องใช้ Wiring Room ไหนไหมนะครับ เดี๋ยวผมฟาร์มของนะ เดี๋ยวติดตั้ง Galactic Trade ในยานแม่เลยนะครับ จะได้ซื้อของสะดวกสบายนะครับ โอเค ก็เป็นหนึ่งสำเร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รับของ ผมจะ run ต่อเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดเป็น part ๆไปนะครับ เหมือนเดิมครับหนึ่ง phase หนึ่ง part นะครับ มีทั้งหมดห้า part ใครที่อยากรู้วิธีหาของหาของอะไรเงี้ย ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ